อุ้ยไอ้ตึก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 เอ้ยอุ้ย อุ้ย ตลอดเลยครับไม้นี่ อืมอืมโอ้เต็มปากเลยอุ้ย ครับสวัสดีนะครับนะ พี่น้อง เพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมา ยามรอบกับผมนะครับนะช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับ โดยชายโทนนะ ก็ มาดูกันนะครับนะจะได้กี่ตัวนี้ อ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวลุยกันเลยนะครับ อ่ะ อ่ะอ่ะ ลุยกันเลยเรา ฮะ ดูหมายต่อไปกันนะครับเพื่อนๆโอ้หมายนี้ได้การเลยครับได้การเลยได้การเลยพี่น้อง นี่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  เละเลย โอ้เปียกกระจายเลยครับเปียกเลย มามาดูกันมาดูกันจะได้กี่ตัวนี่ นะครับ นะ อ่ะ ครับดูหลังนี้กัน เข้าแน่นอนเข้าแน่นอน โอ้ กี่ตัวเลย โอ้น้ำใสมากเลยครับเห็นหัวปลาเลยเพื่อนๆ อ่ะ ดูกันกี่ตัวครับ กี่ตัวครับ โอ้ตัวเดียวครับแหม เอ๊ะ ตัวเดียวเล็กๆไม่ใหญ่นะครับ ใส่เล็กๆเอ๊ะอ่ะตัวเดียวก็เอานะครับ อ่ะดูหมายต่อไปกันเพื่อนๆ ครับ อ่ะ เป็นไงเนาะ เอา มีลุ้นไหมนี่ เงียบเงียบ เงียบเลยครับ อุ้ยไอ้ตึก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 เอ้ยอุ้ย อุ้ย ตลอดเลยครับไม้นี่ อืมอืมโอ้เต็มปากเลยอุ้ยมาสองครับ อืม อุ้ย สองครับอันนี้สองครับอืม เอ๊ะ เงียบเงียบนะครับ อุ้ย เออ ใสสวยเลยครับ อ่าครับเพื่อนๆเย้ โอ้ตัวเมียด้วยตัวเมียด้วยนะครับนี่บวมนี่ ตัวเมียเลยใจเย็นสิลูก หลุดหลุดหลุดเออ ใสดีสวยนะครับ นะไม่น่าถึงครึ่งโล ครับสามขีดสี่ขีด อ่า อ่ะตัวต่อมา ไอ้ยาวๆนี่ตัวผู้ นะครับ เออ ครับเพื่อนๆ โอ้ สวยๆนะครับ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวไปหมายต่อไปครับ อ่ะหมายต่อไปอยู่ตรงนู้นนะครับเพื่อนๆ อ่ะวันนี้เป็นไงไปดูกัน เงียบสิ่งนิ่ง มีน้ำกระเพื่อมครับมีน้ำกระเพื่อม ปึ๊บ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  เอาแล้วเพื่อนๆมีน้ำกระเพื่อมครับ ฮะ โอ้อะมาลุ้นกันครับเพื่อนๆมีแน่นอนน้ำกระเพื่อมแล้วนะครับ มาลุ้นกันครับกี่ตัวครับ อ๋อ แม่มีติดมือตลอดครับไม้นี้โอ้ไม่มีพลาดเลยฮะแต่ต้องรีบเอานะครับเห็นไหมครับมันเป็นลอบเหล็กนะครับปลาช้ำปลาช้ำ นะครับโอ้ย สวยๆครับ โอ้ นี่ เพื่อนๆลอบเหล็กนะครับ ลอบเหล็กหัวปลานี่ช้ำหมดเลยนะครับนี่ อ่ะดีนะที่มาดูนี่ นะครับอ่ะไปออกกัน โอ้ครับ ช้ำหนักเลยปลาตัวนี้ เพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูนะครับนะ ลอบเหล็กทำง่ายนะครับแต่เนี่ยคือข้อเสียมันนะครับ นะ ปลามันช้ำเร็วนะครับตายเร็ว อ่ะ อ่ะ นะครับเพื่อนๆ เนี่ย ลอบเหล็กนี่นะครับอุ้ยหลุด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  นะครับอุ้ยอุ้ย เออผมให้ดูนะ ลอบเหล็กนี่หัวปูกเลยนะครับ นะวันนี้โดนอีกนะครับ อ่ะ สี่แต้มนะครับวันนี้ นะครับ อ่ะ หมายสุดท้ายครับ หมายสุดท้าย ในรอบผมอยู่ไหน <laughs> มองหารอบไม่เจอ อยู่ไหม โอ้อยู่ครับอยู่ครับ นึกว่าไมาอยู่ละ อ้าว มีลุ้นครับมีลุ้นครับพี่น้อง มีลุ้นครับมีลุ้นครับมีลุ้นครับอ่า อ่ามาลุ้นด้วยกันครับกี่ตัวครับพี่น้อง โอ้ เข้าแน่เข้าแน่กี่ตัวครับ ฮะ อ่ะลุ้นครับพี่น้อง โอ้ อ้าว เตะปลาอุ้ยอุ้ยนี่ โอ้ หนึ่งตัวครับหนึ่งตัวนะ โอ้หัวโปกหัวโปกเลยนะครับเอ๊ะ นะครับ ลอบเหล็กเนี่ยข้อเสียลอบเหล็กนะครับ ทำง่าย นะแต่ปลานี่ช้ำเลย เพื่อนเพื่อน อ่ะ หลังสุดท้ายตัวสุดท้ายนะครับยังเข้านะครับ โอ้ไม่ได้มาดูสองคืนเองนะครับนี่ครับ ปลาช้ำหมดเลย นะครับ นะครับนี่ปลารอบนะครับ หัวมันเล็กพอดีกับตะข่ายนี่ จำหมดเลยนะครับ อ่ะไซส์สวยๆครับ อ่ะ ครับเพื่อนๆวันนี้ก็ได้กี่ตัวนี่ นะครับสองสี่ห้า ห้าตัวนะครับ นะ ก็ ใส่รอบก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายชั้นดีเลยครับนะนี่ผม เดินดูรอบนี้ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับก็ได้เหงื่อ นะครับได้ออกกำลังกาย นะ นะ ครับก็โอเคนะครับคลิปนี้วันนี้ ห้าแต้มนะครับโอ้เกือบขาดเกือบหลุดแล้ว เกือบออกแล้วนะครับนี่ นะอ่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับวันนี้คลิปบ้านและสวนเจริญพรก็ สวัสดีนะครับ ติดตามกันคลิปต่อไปด้วยนะครับผม